ช่วงสำคัญช่วงแรกแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงของการทดลองมีการทดลองให้เราได้เล่นหลายเรื่องด้วยกันในโต๊ะนี้โต๊ะเดียวจุใจไปเลย
ครับผม
ค่ะ
มาแล้วฮะ
ก็เรื่องของการทดลองในวันนี้นะคะ เป็นคำแนะนำจากท่านผู้ชมทางบ้านที่เขียนไปรษณียบัตรส่งเรื่องราวเกี่ยวกับการทดลองเข้ามาให้เราทดลองกันดูเล่นๆนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่อุตส่าห์แนะนำเรามา
ค่ะต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ
ดีครับ
โอเคและการทดลองของเราวันนี้นะครับเราจะเชิญผู้ที่มาร่วมในการแข่งขันมาร่วมในการทดลองเราด้วยขอเชิญนะ
ค่ะ มาดูกันค่ะ
ขอเชิญเลยครับ
ครับทั้ง4 ท่านเลย
ตบมือเขาทำไมอ่ะ
<laughs>
เชิญมาธรรมดากว่าตอนนี้
ให้การต้อนรับให้การต้อนรับ
ครับต้อนรับ
ครับการทดลองอันแรกที่แนะนำมาครับ
การทดลอง อันแรกนี่นะคะเขาเขียนมาบอกว่าถ้าเราเอาสกอตเทปปิดลูกโป่งแล้วใช้เข็มแทงจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่ง
ครับ ครับ นี่นะครับ
คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ
คิดว่า
ไม่แตก
ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
ไม่แตก
ครับ
ไหนล่ะคะ
คิดว่าไม่แตก
น้องคิดไม่แตกเหมือนกันนะคะ ในนี้เขาก็บอกเหมือนกันว่าลูกโป่งจะไม่ระเบิดไม่แตกแต่จะค่อยๆรั่ว
มันจะไม่แตก โอเค
แจกป่ะ
มีเครื่องมือ
ค่อยๆรั่ว
แบ่งกันทิมนะฮะแบ่งกันทิม
ลองค่อยๆเจาะลูกโป่ง
อย่าทิมมั่วนะฮะ
ค่อยๆทิ่มลงไปนะคะ
ทิ่มแล้วก็ เห็นไหมครับ
อ่าไม่แตก
ไม่เชื่อเราขออีกอันได้ไหมฮะ
ดึงออกเลยเห็นไหมเป็นรูเห็นไหมครับเราไป
อ๋อดึงออก
เลย
อ๋อไม่เป็นไรอ๋อ
ดูนะครับเป็นรูเห็นไหมฮะ
ค่ะเอาโชคลองสิคะ
เป็นรูนี่
ก่อนที่มันจะแฟบ
ข้างนี้ โอ้โหนี่มันเบาแล้วนะ อ๋อ
เตรียมจะแตกเลยเห็นไหม
คุณ
แตก
ลอง
มันเตรียมจะแตก
เตรียมจะแตกแล้วค่ะ
ครับไม่แตกนะไม่เป็นไรครับอยู่
ระวัง มันไม่ระเบิดปุ้ง
เลยถ้าไม่มี
ถ้าทิ่มตรงอื่นที่ไม่มีสกอตเทปอยู่แตกนะคะก็
ก็แตกนะครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณท่านที่เขียนไปรษณียบัตรเข้ามานะคะ
ครับ
ครับ
มีอีก
ข้อที่สองก็คือหลอดดู
นี่
ครับเราดูดน้ำอัดลมกาแฟ
ดกาแฟเนี่ยนะคะ มาตัดปากให้เป็นแหลมๆ
ครับ
เป่าแล้วมันจะมีเสียงดัง แล้วก็พอตัดหลอดให้สั้นไปเรื่อยๆเสียงก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวจะลองให้ เอาพี่เทพลองเป่าดูสิครับแล้วลองตัดดูเป็นตัวอย่าง แบบนั้นนะครับ แดงให้ดูป่ะ
ต้องบีบๆหน่อย
ตัดลงให้สั้นลงสั้นลงนะครับ ฟังเสียงนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเสียงดนตรีใช่
อย
เหนื่อย
ไหมครับ
ากฟังอีกอ่ะ
พอแล้ว ลมคนแก่ยังไม่ค่อยมีอยู่หน้าแดง
ที
ก็
เลยหน้าแดง
นี้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันจะล
คงจะเหมือนกับระบบที่เขาใช้
องตัดดูนะครับ
เอาไปทำเป็นขลุ่ย
ขลุย
ครับ
เจาะรูความห่างของรูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
โอ้
เธอตัดตัด
ลองตัดลองตัด
น้ำลายกระเด็น
พอแล้วโอ้ เสียวจริงเลยตัดน่ากลัวมาก
คุณพี่แดงตัด
พี่เทพ
ตัดกันก่อน
ไม่ยั้งเลย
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 พี่เทพดีใจได้แล้วนะว่าพี่เนี่ยมีพละกำลังลมมากกว่าเด็กหนุ่มๆ
ฮะ เออ
โอ้ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหมันยังมาถึงนี่
อ๋อคุณหมอตุ๊กขึ้นมา
ข้อแนะนำต่อไปครับ
ต่อไปก็คือเอาดินน้ำมันติดเหรียญนี่เหรียญนะคะ
เอาแบบนี้ แล้วทำยังไง
แล้วก็ดีดเหรียญให้หมุนเนี่ยนะคะ
ครับ
ดินน้ำมันเราจะตั้งดินน้ำมันอยู่ข้างล่าง
ครับ
แล้วดีดพอมันหมุนหมุนไปเนี่ย ดินน้ำมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบน
เองเลย
เองเลย
ครับลองดู
ลอง
ครับ เคยปั่นแขนหรือเปล่าคุณแหวง
นี่ก็แรงน้อย
ไหนอ่ะ
อยู่ไหนฮะ
อยู่นี่
อยู่นี่ฮะ
คนดีดไม่เป็นนะไม่เคยเล่นนะดูนี่ นี่
เด้งขึ้นหรือเปล่า
ขึ้นมาอยู่บนแล้ว
ได้
ยังไง
แล้วมันเปลี่ยนป่ะคะ
อะไรคะ
ครับคนนี้กำลังจะอธิบายถูกแล้วนะครับ
ขึ้นแล้ว
ยังไงอ๋อรู้แล้วมันเหมือนก็ใช้แรงเหวี่ยง
เปลี่ยนขึ้น
จากตัวมัน
เปลี่ยนป่ะคะ
ไม่ได้เปลี่ยนขึ้นมาแต่ว่ามันจะหมุนกลับขึ้นมา
มันจะอย่างนี้เหรอ
ครับต่อไปครับอันการทดลอง
สุดท้ายนี่เขาก็บอกว่าเอาลูกโป่งเนี่ยมาใส่น้ำเวลาเอาไฟไปลนเนี่ยทำไมลูกโป่งถึงไม่แตก
โอ้ยนี่เลยดีกว่า
นี่
ผมว่าแตกแน่ๆเลยอ่ะ
แตกไหมคะ
แตกแน่ๆเลยอ่ะ
หน้าผมนะฮะผมบอก
นะครับ
โอ้โห
โอเค
ไม่แตก
แต่อะตรงไหน
ถ้าลงไปนานๆนะพี่ลองลงไปนานๆลองลงไปนานๆ
ไม่แตกที่ไหนก็ไม่แตก
ไม่แตกไม่แตก
อ๋อเพราะว่าข้างในมันมีน้ำเย็นอยู่
ใช่
เอาละค่ะนี่ก็เป็นการทดลอง
ครับ
เล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งไปรษณียบัตรเข้ามาตอนนี้จะเป็นเรื่องของคำถามแล้วค่ะเชิญกลับที่เลยค่ะ
ครับคำถามของเรา ก็เป็น เรื่องที่เกี่ยวกับการหมุนเหมือนกันนะครับ เราได้เขียน สีลงไปที่กระดาษเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
เห็นไหมคะ
เห็นนะครับ
เราเขียนเส้นสองเส้นลักษณะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยม
ครับ มันก็เจาะรูอยู่ตรงกลางนะครับ
เจาะเข้าไป
ก็เหมือนใบพัดเนี่ยถ้าเราถามว่านะครับถ้าหมุน ในกระดาษแผ่นนี้รอบๆนี้นะครับ สายตาของ แต่ละท่านจะเห็นเป็นรูปอะไร
มีช้อยให้เลือกนะคะมีช้อยให้เลือกนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือจะเป็นดาวกระจายเป็นรูปดาวนะคะกระจายหรือว่าจะเป็นเส้นกระจายกระจายหรือจะเป็นวงกลม เสร็จแล้วนะคะดูคำตอบของน้องเก๋ค่ะบุญพิทักษ์
เป็นรูปดาว
เป็นรูปดาวทำไมถึงคิดว่าเป็นรูปดาวล่ะคะ
เพราะว่าความเร็วนะคะมันเป็นสามเหลี่ยมค่ะถ้าหมุนเสร็จแล้วภาพลวงตาค่ะมันจะดูเหมือนเป็นสามเหลี่ยมซ้อนๆกันเลยทำให้ดูเหมือนว่าจะเป็นดาว กระจาย
เด็กคนนี้มีเหตุผลดีมาก
ครับ
มีเหตุผลดีมาก ค่ะ
ท่านต่อไปคุณรัชพลครับ เป็นวงกลม
วงกลม
คาดว่านะคาดว่าจะ เพราะว่านี่อยู่ตรงกลางใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราต่อเส้นไปเนี่ยฮะมันจะออกเป็นรูปวงรีๆหน่อยๆแต่ถ้าเกิดเราหมุนเร็วๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไหมเวลาเราหมุนเร็วๆเร็วๆมันอาจจะแบบตาเราอาจจะลายฮะอาจจะเป็นวงกลมก็ได้ คาดว่าจะ
ครับ
คาดว่าจะ
เดี๋ยวก็จะรู้
คาดว่าจะ
เดี๋ยวก็จะรู้
โชคละคะ
โชค
วงกลมเหมือนกัน
เหมือนกัน
วงกลม
ทำไมคะ
ซี่ลวดจักรยานเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นแบบซี่ซี่อย่างเงี้ยไขว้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 กันตลอดพอเวลาเราหมุนเนี่ยมันก็จะแบบ
มันจะ
เวลาหมุนเร็วๆเราก็แทบจะไม่ค่อยเห็นซี่ลวดใช่ไหมอารมณ์ประมาณนั้น
แสดงว่าเป็นคนช่างสังเกตมากค่ะ น้องติ๊กค่ะ
วงกลมเหมือนกัน
ค่ะเหตุผลค่ะ
เพราะว่าไอ้สามเหลี่ยมนี้ใช่ไหมคะเวลาหมุนเร็วๆเนี่ยมันจะเกิดภาพลวงตาแล้วตาเราก็จะลายใช่ไหมคะพออย่างนั้นเสร็จมันก็จะกลายเป็นภาพวงกลมข้างในอีกอันนึงเพราะว่ามันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้
ครับ
ไม่รู้ว่าถูกเปล่า
เราก็จะหมุนให้ดูละค่ะว่าภาพที่เห็นจะเป็นอะไร
ครับ ตรงนิ่งนอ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 ง
เร็วๆหน่อย
กลม
เห็นไหมฮะ
กลมฮะ ปึ๊บ
โอ้โหกลม
เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือภาพเป็นวงกลม
วงกลม สามคนค่ะคุณรัฐพลคุณโชคชัยและคุณสุวัจนี
วันนี้ขายดีคุณพิทักษ์ไม่ได้เขาเลย
แต่ว่าเป็นคนที่มีเหตุมีผลมีเหตุมีผล
เอาละแต่มีเหตุมีผลนะครับเราให้คะแนนมี
เอาละตอนนี้หนุ่มสองหนุ่มได้ไปคนละสองสาวสองสาวได้ไปคนละหนึ่งนะคะในช่วงต่อไปอันนี้เรียกว่าเป็นการทดลองเรียกน้ำย่อยต่อไปจะอาจจะเป็นการทดลองเรียกน้ำตาก็ได้
หมายความว่ามันอาจจะยากขึ้นเหรอ
ครับ
อาจจะเป็นอย่างนั้น
แต่ผมว่าไม่แน่นะครับการทดลองอันดับต่อไปของเราอาจจะเป็นการทดลองเรียกน้ำลายก็ได้
เอาเรียกน้ำลายก็ได้
แต่ตอนนี้ไปหาผ้าเช็ดน้ำลายก่อน
จะน้ำตาน้ำลายน้ำย่อยอะไรยังไงเดี๋ยวดูกันนะคะ
ครับไปเลยครับ